สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้หมอคุยเรื่องนี้นะคะ ห้าสัญญาณเตือนว่าไตของท่านค่ะ อาจจะเริ่มแย่ลงแล้วนะคะ โดยอย่างแรกเลยนะคะ ก็คืออยากให้สังเกตปัสสาวะของตัวเองนะคะ ว่ามีความผิดปกติหรือเปล่านะคะ ซึ่งความผิดปกติของปัสสาวะเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันได้หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะเป็นฟองนะคะ บางทีจะรู้สึกว่าเอ๊ะค่อนข้างยากใช่ไหมคะ เราปัสสาวะแล้วก้มลงไปใน ในชักโครกเราเนี่ย เอ๊ะ อาจจะรู้สึกว่าเป็นฟอง เอ่อ แล้วนะคะ อาจจะเคย เอ่อ ลองสังเกตดูนะคะ ว่า เอ๊ะ เรา เรา เราปัสสาวะเป็นฟองประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดช่วงไหนรู้สึกว่า เอ๊ะ ปัสสาวะเป็นฟองมากขึ้นกว่าเดิม หรือว่านะคะ ล้าง อ่า อาจจะมีขันน้ำอะค่ะ แล้วลองราดดู ถ้าเกิดว่าราดดูแล้วมันไม่ลงนะคะ อันนี้ก็ต้องสงสัยว่า เอ๊ะ จะมี อ่า ลักษณะผิดปกติหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดในกรณีที่มีปัสสาวะเป็นฟองนะคะ อันนี้ก็ต้องสงสัยว่าไตของเราค่ะ อาจจะเริ่มมีโปรตีน อ่า หลุดออกมาในปัสสาวะแล้วนะคะ ไตของเราอาจจะทำงานได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือเปล่านะคะ รวมถึง อาจจะมีสีผิดปกตินะคะ ปกติ อ่า น้ำปัสสาวะเราก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆ สีเหลืองจางๆนะคะ ถ้าเริ่มมีปัสสาวะสีผิดปกติไปกว่านี้นะคะ ไม่ว่าน้ำปัสสาวะเนี่ยค่ะ จากปกตินะคะ อาจจะสีเหลืองๆอ่อนๆจางๆเนี่ยกลายเป็นสีขาวซีดเลย อันนี้ก็อาจจะมีความผิดปกติด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็น การที่เป็นเบาจืดหรือเปล่านะคะ ไตมีความสามารถในการที่จะทำให้น้ำปัสสาวะเข้มข้นเนี่ยน้อยลงไปนะคะ รวมถึงถ้าสีเข้มขึ้นนะคะ หรือว่าสีจากเหลืองๆอ่อนๆเนี่ยกลายเป็น สีเข้มสีคล้ายๆสีโคล่านะคะ อันนี้ก็อาจจะมีความผิดปกติได้นะคะ รวมทั้งปริมาณปัสสาวะค่ะ ถ้ามากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะ อาจจะสังเกตจากเอ๊ะเราเคยปัสสาวะปริมาณประมาณนี้นะคะ จำนวนครั้งประมาณนี้ ปรากฏว่าเอ๊ะ ปริมาณปัสสาวะน้อยลงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ถ้าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ปัสสาวะแทบไม่ออกเลยนะคะ โดยถ้าน้อยกว่า สี่ร้อย ซีซี ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ระวังจะมีค่าการทำงานของไตผิดปกติด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดปัสสาวะแล้วปริมาณออกมากเกินไปนะคะ เช่นออกมากกว่า สาม ลิตรต่อวัน อันนี้เริ่มผิดปกตินะคะ หรืออ่าถ้าเกิดมีปัสสาวะกลางคืนนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังว่าไตจะมีปัญหาด้วยนะคะ บางทีอาจจะอนุญาตให้ปัสสาวะกลางคืนได้สักคืนละหนึ่งครั้งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเยอะกว่านั้น อันนี้อาจจะต้องหาสาเหตุแล้วนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นโรคไตหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ อันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่ง แต่ว่าก็ต้องระวังไว้นะคะ ว่าเออไม่ว่าใดๆที่เกี่ยวกับปัสสาวะเนี่ยค่ะ ต้องระวังว่าเอ๊ะจะมีปัญหาเรื่องไตหรือเปล่าค่ะ อย่างที่สองก็คือมีอาการบวมนะคะ ซึ่งบวมของไตค่ะ มักจะเป็นบวมที่เท้านะคะ อาจจะเป็นเท้านะคะ รวมถึงขาของเราค่ะ ตรงหน้าแข้งนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดบวมมากๆค่ะ อาจจะบวม มากๆมาถึงต้นขาก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าบวมมากกว่านั้นค่ะ อันนี้ก็จะมาเริ่มมาตามตัวหรือว่าเริ่มมาตามหน้านะคะ รวมทั้งเปลือกตาสองข้างค่ะ บวมไตมักจะบวมสองข้างนะคะ แล้วก็บวมกดบุ๋มค่ะ ท่านใดนะคะที่มีอาการบวม เราสังเกตว่าเอ๊ะหน้าแข้งของเราแห้งๆอยู่ดี ทำไมช่วงนี้น้ำหนักเริ่มขึ้นนะคะ ใส่รองเท้าแล้วทำไมดูแน่นๆ ใส่ถุงเท้าทำไมดูแบบตึงๆชาๆนิดนึงนะคะ น้ำหนักเริ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ ลองกดดูตรงหน้าแข้งนะคะ ถ้าเกิดมีอาการบวม มีอาการบุ๋ม อันนี้ก็ต้องไปดูนะคะ ว่าเอ๊ะมีปัญหาเรื่องไตหรือเปล่า รวมทั้งท่านใดนะคะ อาจจะเป็นเบาหวานอยู่ เป็นความดันอยู่นะคะ ทำไมช่วงนี้คุมไม่ได้เลยนะคะ ต้องระวังเหมือนกันค่ะว่าถ้าเกิดคุมเบาหวาน คุมความดันได้ไม่ดี ระวังจะมีปัญหาเรื่องไตตามมานั่นเองนะคะ และนะคะ อันนี้เป็นอาการที่ไม่จำเพาะเลยนะคะ อาการเพลีย อาการเหนื่อยง่ายนะคะ รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมไม่สดชื่น หรือบางท่านค่ะ รู้สึกว่าหลุดโฟกัสบ่อยนะคะ ไม่ค่อยมีสมาธินั่นเองค่ะ อาการเหนื่อย อาการเพลียง่ายค่ะ อาจจะเป็นอาการหนึ่งของโลหิตจางนะคะ ซึ่งโรคไตกับโลหิตจางเนี่ย บางทีอาจจะมาพร้อมกันได้นะคะ สุดท้ายค่ะ อาการคลื่นไส้เบื่ออาหาร แล้วก็คันตามตัว ถ้าเกิดท่านใดค่ะ มีอาการแบบนี้นะคะ ก็แนะนำว่าน่าจะต้องไปตรวจดูเรื่องไตซะหน่อยนะคะ ถ้าเกิดเป็นมีอาการเริ่มคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหาร หรือว่าคันตามตัว สมมติว่าถ้าเกิดเป็นโรคไตค่ะ อันนี้ค่าการทำงานของไตอาจจะเริ่มมีปัญหา หรือว่าเริ่มมีเกลือแร่ผิดปกติได้นะคะ ขออนุญาตทวนอีกทีนึงนะคะ ก็คือมีเรื่องของปัสสาวะผิดปกติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบต่างๆนะคะ มีฟองค่ะ หรือว่ามีสีที่เปลี่ยนไปจากลักษณะของปกตินะคะ ปริมาณปัสสาวะไม่ว่าจะมากหรือน้อยเกินไป รวมทั้งมีปัสสาวะกลางคืนค่ะ อันที่สองก็คือมีอาการบวมนะคะ บวมไตเป็นบวมสองข้างนะคะ บวมกดบุ๋มค่ะ มีเบาหวานหรือความดันนะคะ ที่คุมได้ไม่ดีค่ะ มีอาการเพลียเหนื่อยง่ายเหนื่อยง่ายนะคะ ไม่ค่อยมีสมาธิ รวมทั้งมีคลื่นไส้อาเจียนนะคะ คันตามตัวค่ะ ห้าสัญญาณต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าท่านใช้คำว่าอาจจะนะคะ อาจจะเป็นโรคไตหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ อยากให้ท่านใดค่ะ มีอาการต่างๆเหล่านี้หรือนะคะ หรือว่ามีญาติที่มีอาการต่างๆเหล่านี้ค่ะ แนะนำไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ ให้หมอดูยืนยันให้แน่ชัดนะคะ ว่าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไตหรือเปล่านะคะ ส่วนใหญ่การตรวจก็จะเป็นการตรวจเลือดนะคะ ตรวจปัสสาวะนะคะ บวกลบจะมีอัลตราซาวด์ไตค่ะ และวันนี้ก็เป็นสาระที่หมอนำมาฝากนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลย์ยมลวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ